สำบายดีพี่น้องนี่ยามแรงๆอ่า หาโมงแรงนี่แหละบาดนี้ มาติพากันมาหา เบิ่ง แนวอยู่แนวกิน หาเบิ่งหม่องหาอยู่หากิน แต่ว่าจักสิเป็นจังไดดอกมันคือจังหกจะบุ อันนี้เป็น ห่วยครับเป็นห่วยเข้าเจ้า ลองมันมันสิมันบ่คือบ่ เฮ็ดจังไดจังสิได้กิน
ไป
มาเห็นน้องน้ำแล้วบ่นี้ปุ๊บ
มีน้อยหา
กำลังเสวนากันอยู่ว่าเฮาสิหาหยังสู้กันกินดีพะนาวา ขึ้นไปขึ้นมางุ้มบอกหอยอยู่ตลาดกะหลายอยู่พอท่าน
มันบ่มีแนวบ่มีแนวสิใส่ถ้ามีม่องน่ะลงใส่ก็เข้าไว้เพราะได้นี่ยัน
มองว่ามีมีแต่แนมติ อืม ปลาหลายอีหลี
จะยืนเล่นนี่แหละ
อืม
ขวดเป้าอยู่หัน แต่ว่าเพิ่นไปใส่ใส่สลับเพิ่นบ่ใส่นี่บ่มีห้องบ่
มองนี่มันใกล้
ใส่ดัง
ใกล้เสียงเขาเจ้าไอ้นี่อยู่
ใส่วัดบ่
เออ
ยุ่งไหม
คนละปลาก็ส่งไหลอยู่เด้เนี่ยเนาะ
เยอะๆ
อืม เอาไปเฮ็ดจังไดดี
ใส่หม้อง
ใส่ม่วงติ
ใส่หม้องก็
<laughs> ลงทุนอีกติ
บ่ใส่หม้องก็ซื้อเบ็ดมายัดผูกใส่กวด
อืม
ผูกใส่ปากกวดกินทิมทิมใหญ่เลย
ทีมยายไปปุ๊บผู้ใดสิมาเบิ่งพอ
เอ้ามันกินน้ำมันเศร้าเขามายามก็ขี้ถังน้ำคือยามมองไงเลย
บุ้ยผู้ใดไปขี้ <laughs> มันคือใจแต่
เอ้าใส่มองเฮ็ดจังได๋ขนาดกันที่ขี้ถังยามพวกเขาตัว ยางไปหาอ้อยเพิ่นมากินเหรียญแท่นแนวของหวาน
ไปบาดนี้หัวหน้าขี่กระโมยสิพาไปได้จักสิพาเฮ็ดหยังได้หมดนี่
เดี๋ยวหาไข่มดแดงให้ไปได้ชุ่มๆ
อืม
ออกมาแล้วต้องหาได้กิน
อืม กันหาว่าอะไรไปไส
หาว่าได้ไปตลาด
ไป <laughs> อันไว้แนวมาอยู่พื้นที่เขาเจ้าไม่เนาะมาปุ๊บกับมาสอหาเบิ่งซะก่อน บัดนี้เฮาลองไปเบิ่งว่าแรงๆนี่เฮาสิได้หยังกินจังคอยติดตามกันอีกต่อไป หลังจากที่ไปรอหาเบิ่งทาง ว่าสิได้ปูได้ปลามากินบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ไปได้ สามแม่ครัวเลย อืมตึกแหบาทเดียวได้สามแม่ครัวกับบุญเสียนมา บัดนี้ก็สิเป็น แกงร่อนเนี่ยบัดนี้เฮาแกงร่อนใส่ ปลากระป๋อง อาหาร กินง่ายๆอยู่ง่ายๆอย่าไปกินอยู่ยาก อันนี้ก็เริ่มต้นการผลิตแล้วครับบาทนี้ แกงปลากระป๋อง ไส้ร่อน ส่วนผสมกับ เดี๋ยวงวดหน้าจังสิค่อยบอกดอกงวดนี้สิอุบไว้ซะก่อนหามันแซ่บเสียดไหม คันบ่แซ่บกะสิแล้วไป <laughs> พี่น้องเอ้ยเงี้ยนไงขั้วไง กินหยังกะแซ่บ ปลาทูเค็มกะแซ่บแซ่บเค็มเค็ม กินได้เทียเพราะมันกำจำเกลือ
ก็เจอแล้ว
อืม แซ่บ บ่ลืมสมุทรปราการเลยสมุทรสาครได้เข้มจัก กินแบบนี้กินแบบนี้ตึ้งยุ่งไหลโอ้หามเลย เอามือนี้กันกินเอาไว้อยู่หรอกพี่น้อง ทั้งกินทั้งไรยุ่ง เอาไปพบพ่อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปจะพากันเห็นอย่างอีก สำหรับคลิปนี้ บายบายจุ๊บจุ๊บ
วันนี้
ว่างกันไหม